ไม่ต้องใครไม่ต้องอื่นไหนเลยแม่พี่เองเนี่ยแหละเวลาเขาเจอกับใครเขาบอกว่า ลูกไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอกเป็นบ้าอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ ปักเป้าถัปปนีผู้เงิน คุณเคยไหมคะ ที่บางครั้งกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง จนมีอาการแน่นหน้าอกใจสั่น วันนี้เรามีผู้ป่วยที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรง ให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
เรามีมีครอบครัวเราผิดหวังเรื่องครอบครัว มันไปบ่มตรงเนี้ยเอาไว้จนวันหนึ่งพี่เป็นมากเป็นมากแบบไม่กินข้าวรู้สึกว่าทำไมพอฝนตกแล้วเราหนาวเหมือนทำไมเดี๋ยวเราห่มผ้าเดี๋ยวเราเอาผ้าออก เราไม่สบายใจเลยอะค่ะมันจะมีเหมือนว่าเราตัดสินใจอะไรเร็วขึ้นโมโหง่ายขึ้น แล้วที่เป็นพีคเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาหมอแล้วอะหายใจไม่ได้แล้วก็เหงื่อมือออกมือออกเท้าแบบเหงื่อออกมากพอหมอพาไปตรวจโรคหัวใจก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่ที่เป็นโรคหัวใจเลยแล้วก็ไม่นอน เจ็ดแปด วันไม่หาวไม่ง่วงเดินคิดอยู่แต่เรื่องเก่าๆอาการหายใจไม่ออกเลยเนี่ยแหละที่ทำให้รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นแพนิค เริ่มสตาร์ทอัพกับหมอที่นี้เลยก็เพราะว่า ลืมยามามันเกิดเป็นตอนตอนกลางคืนพอเช้าพี่ก็พี่ก็เข้ามาหาหมอขอขอพบหมอจิตแพทย์พอคุยไปแล้ว ก็เลยได้คำตอบกับตัวเองว่าจิตแพทย์เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะลิงก์กับลิงก์กับเราได้พี่ว่าสำคัญนะเขาอาจจะมีพื้นฐานอะไรที่เวลาพอคุยกับเราแล้วโอเคคุยกับเราแล้วใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอกับพี่เนี่ยคุยกันเรื่องธรรมะถูกคออ่ะก็ไปทางแนวนั้นและอีกอันก็คือเราก็เหมือนกันเรามีเพื่อนอคอยตอบคำถามเราในบางเรื่องซึ่งบางทีเราก็คิดไม่ออกโดยการพูดคุยด้วยแล้วอาจจะมียาให้เรามากินเพื่อที่เราจะได้เออให้หลับสบายมากขึ้นจากที่เราคิดเรื่องอะไรแล้วจนเรานอนไม่หลับ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์ตรงจากผู้ป่วยโรคแพนิค แต่หากยังมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ